มีค่ามากกว่าทองคำครับ เครื่องเทศที่แพงที่สุดในโลก สวัสดีครับ ผมแมนครับ ซี อี โอ จากไอยาคอร์ปอเรชั่น ยินดีที่จะมาละแบ่งปันเล่าเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนฟังในวันนี้นะครับ ในเรื่องของซัฟฟันครับ พืชตัวใหม่หรือสมุนไพรตัวใหม่ที่ฮือฮากันทั่วโลกเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ตอนนี้นะครับ จากศาสตร์ สามพันห้าร้อย ปีที่มีอยู่นะครับ เกสรดอกไม้ชนิดนึงครับ จากดอกสีม่วงๆครับ ในดอกเนี่ยนะครับจะมีถึง สาม เกสรด้วยกัน แต่ใช้ได้เพียงแค่ หนึ่ง เกสรเท่านั้น คือเกสรตัวเมียที่เป็นสีแดงนะครับ สำหรับซัฟฟันครับ ปัจจุบันนะครับ ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่เลยนะครับ ปลูกได้ในแค่ สอง พื้นที่เท่านั้นนะครับ ที่แรกก็คือที่อิหร่านนะครับ ที่สองก็คือที่แคชเมียร์หรืออินเดียนั่นเองนะครับ ในปัจจุบันครับ ดอกซัฟฟันครับ สามารถเก็บด้วยมือนะครับ เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์ใดๆ เข้าไปเก็บได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ได้เพียงแค่เกสรสีแดง ซึ่งเป็นเกสรตัวเมียเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งในปัจจุบันครับ ราคาแพงมากดั่งทองคำที่บอกเลยครับ เพราะว่าดอกซัฟฟันครับ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ จะใช้ดอกซัฟฟันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอกด้วยกันนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยใช่ไหมครับ และ และมีการซื้อขายเป็นกรัมหรือกิโลกรัมครับ ซึ่งกิโลกรัมในท้องตลาดปัจจุบันเนี่ยนะครับ ราคาสนธิราคาอยู่ที่ เอ่อ เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญนะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยนะครับ ประมาณ สามแสน บาทด้วยกัน เดี๋ยววันนี้ครับ เราจะมาดูครับว่าพืชตัวใหม่ สารสกัดตัวใหม่ที่มันแพงขนาดนี้นะครับ มันพรีเมียมอย่างไร แล้วมันสุดยอดอย่างไรบ้างนะครับ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นภัยเงียบใกล้ตัวคนไทยมากนะครับ เมื่อเลือดมีน้ำตาลสูงนะครับ น้ำตาลก็จะนำมาสู่ภาวะของเลือดเบาหวานครับ ความดันคอเลสเตอรอลและไขมันในหลอดเลือดนะครับ ในประเทศไทยครับ ปัจจุบันนะครับ ในผู้สูงวัยนะครับ เอ่อ สถิติตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ปัจจุบันเนี่ยครับ มีคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานเยอะมากๆเลยนะครับ จากพฤติกรรมการทานการใช้ชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ เอกราชาครับ ซัฟฟันพรีเมียม นอกจากตัวซัฟฟันนะครับ ที่มีคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายอย่างที่กล่าวไปแล้ว ยังอุดมไปด้วยนะครับ สิ่งดีๆจากทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระชายดำ โสมเกาหลี เห็ดหลินจือ และยังมีบัลติวิตามินในนั้นอีกมากมายนะครับ เรียกว่าวันนี้ครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ ออกสู่ท้องตลาดแล้ว